สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สามนะครับของการที่ผมจะนำ เอ ไอ มาทดสอบว่ามีความรู้นะเฉพาะทางในเรื่องโหราศาสตร์ยูเรเนียน ในระดับใดนะครับ โดยผมตั้งคำถามไว้ สามคำถามแบบง่ายๆ ก็ลงไปแล้วในสองสองตอนนะครับ ก็ตั้งชื่อว่าการเรียนรู้โหราศาสตร์ยูเรเนียนผ่าน เอ ไอ อี พี ที่หนึ่งก็จะเป็นการใช้ ChatGPT โฟร์โอ แล้วก็ อี พี ที่สองก็จะเป็น ChatGPT โอ วัน นะครับ โฟร์โอ คือตัวนี้นะครับ เขาก็บอกว่าเหมาะสำหรับคำถามเกือบทุกประเภท ส่วน โอ วัน ก็จะมีคุณสมบัติการให้เหตุผลขั้นสูง ตอนนี้ผมจะใช้ โอ ทรี mini นะ ให้เหตุผลขั้นสูงได้รวดเร็วนะ แสดงว่าเหมือนกับว่าเก่งกว่า โอ วัน โอ ทู นี่ไม่มีนะครับ เพราะว่ากลัวจะไปซ้ำกับออกซิเจน โอ ทู นะ เป็น เป็นธาตุออกซิเจน แล้วก็เป็นชื่อบริษัทผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือในอเมริกาก็ไม่มีนะครับ เราใช้ โอ ทรี นะครับ คำถามที่หนึ่ง รู้จักโหราศาสตร์ยูเรเนียนไหมนะ เราจะมาดูกันนะครับว่าเขาจะตอบได้ดีกว่า ChatGPT โฟร์โอ และ โอ วัน หรือไม่นะ เขาบอกว่ากำลังคิดนะให้ผลแล้วเป็นเวลาสาม สอง สามวิ อันนี้มันไม่ต้องคิดมาก มันเลยได้คำตอบเร็วมากเลยนะครับ ผลสั้นด้วยเอาแบบไม่มีกระบวนการคิดแบบยืดยาวนะครับ ถ้าถ้าอยากรู้ว่ากระบวนการคิดของ เอ ไอ เป็นยังไงให้ไปดูสองคลิปแรกนะครับ อี พี หนึ่ง โดยเฉพาะ อี พี สอง นะครับ อันนี้ตอบเลยนะฮะโหราศาสตร์ยูเรเนียนเป็นแนวทางการทำนายดวงชะตาที่มีจุดเด่นในการใช้ midpoint นะครับ หรือจุดกึ่งกลาง หรือศูนย์รังสีนี่เองนะครับ และจุดอ้างอิงอื่นๆที่แตกต่างจากโหราศาสตร์แบบดั้งเดิม ซึ่งเน้นการวิเคราะห์เชิงสัญลักษณ์ของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เข้าใจเหตุการณ์และแนวโน้มต่างๆในชีวิตของบุคคลนะตอบสั้นมากนะครับ คงจะเป็นเพราะว่ามินิ <laughs> ก็แต่ตัว O โอ ทรี มันไม่มี มันไม่มี โอ ทรี เฉยๆให้ใช้นะครับ ก็ต้องบอกว่า อันนี้ผมใช้แบบแบบเสียเงินรายเดือนนะครับ ประมาณเดือนละ หกเจ็ดร้อยนะครับ ก็เลยจะใช้ได้เยอะกว่า แต่ท่านสามารถใช้ได้ฟรีนะ แต่ฟรีอาจจะไม่ได้มีโมเดล เอ ไอ เยอะแยะนะครับ ก็ยังมีโมเดลเพิ่มเติมอีกเป็น โฟร์ โอ mini ยังไง อันนี้ก็น่าจะน่าจะสู้ โฟร์ โอ ไม่ได้นะครับ เพียงแต่เร็วนะ ตอบคำถามทุกประเภทได้เร็วกว่า เหมือนกับอันเนี้ย โอ ทรี mini ก็จะเร็วนะครับ แต่ว่าก็จะลวกไปเช่นกันนะ ที่เก่ากว่านั้นก็จะเป็น โฟร์ จี พี ที โฟร์ เฉยๆนะครับ ถ้าเป็น โอ ทรี mini High ก็น่าจะเก่งกว่านะครับ ในเรื่องการเขียนโค้ดและตรรกะ คือแต่ละตัวมันจะมันจะเก่งกันในคนละทางนะครับ โฟร์ โอ อาจจะเก่งกับคำถามทุกประเภท แล้วก็ตอบยืดยาวพอสมควรนะครับ โอ วัน นะก็จะเก่งในการให้เหตุผลขั้นสูงก็จะยืดยาวทีเดียวนะครับ ให้ดูสองคลิปแรกจะเห็นภาพชัด ตอนนี้เราใช้ โอ ทรี mini เขาบอกว่าให้เหตุผลขั้นสูงได้เหมือนกับ โอ วัน นี่แหละ แต่เร็วกว่า ก็เร็วจริงนะว่ามันตอบสั้น มาดูกันต่อไปคำถามที่สองนะครับ คล้ายกับคำถามแรก แต่เปลี่ยนรูปประโยคนิดนึง คำถามแรกคือ รู้จักโหราศาสตร์ยูเรเนียนไหม ก็เหมือนกับถามอะรู้จักไหมวะคำถามที่สองก็ให้เจาะลงไปอีกแบบเหมือนเป็นข้อกำหนดนิยามว่า และโหราศาสตร์ยูเนียนมันคืออะไรที่มึงบอกมึงรู้จักเนี่ยนะครับเอาโอเค ตั้งขออภัยนะครับ มีคำว่าว่าว่ามึงนะพูดให้มันได้อารมณ์อารมณ์มันเฉยๆนะครับให้เหตุผลแล้วเนี่ยอันนี้คือการคิดของมันสั้นมาก ใช้เวลาสองสามวินะครับให้มาสั้นอีกแล้วคำตอบสั้นมากเมื่อเทียบกับสองอันแรกนะครับโหราศาสตร์ยูเนียนคือแนวทางการทำนายดวงชะตาที่มีความแตกต่างจากดั้งเดิม อันนี้ตอบแทบจะเหมือนเดิมเลยนะ เน้นการใช้ midpoint เป็นจุดกึ่งกลาง ระหว่างดาวเคราะห์ต่างๆ ในการวิเคราะห์ อันนี้ขยายความ midpoint ไปนิดนึง โดยมีเป้าหมายเพื่อค้นหาความสัมพันธ์และสัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ในตำแหน่งของดาวเคราะห์เหล่านั้น นอกจากนี้ยังใช้มีการใช้ดาวดาวเคราะห์นอกระบบ Trans-Neptunian คำว่านอกระบบนี่คือ trans นี่หมายถึงแบบนอกหรือพ้นหรือเกินออกไปนะครับ ก็เลย เป็น Trans-Neptunian ถัดจากเนปจูนนะครับ ก็จะเป็นพลูโตแล้วก็ดาวทิพย์ต่างๆนั่นเอง ก็เลยนอกระบบ อันนี้มันก็ก็แปลนะครับ เป็นเป็นสำนวนแปลก็อาจจะไม่ได้ใช้ศัพท์ไทยทั้งหมด midpoint ก็ไม่ได้ใช้คำว่าจุดกึ่งกลาง หรือศูนย์รังสีก็ทับศัพท์นะครับ ต่อไปและเทคนิคการตีความที่มีความซับซ้อนเพื่อให้สามารถระบุแนวโน้มและเหตุการณ์สำคัญในชีวิตของคนได้ หากสนใจเพิ่มเติมก็สอบถามได้อีก อันนี้แบบตอบสั้น อย่างว่า โอ วัน กับ โอ ทรี mini ผมชอบ โอ วัน มากกว่านะครับ ตอบได้ยาวนะครับและให้เหตุผลอธิบายประกอบได้มากกว่า แต่ โอ ทรี ก็ตอบสั้นกระชับ อีกคำถามนะครับ ในทางโหราศาสตร์ยูเรเนียน ศุกร์ต่อพฤหัสเท่ากับพลูโตมีความหมายว่าอย่างไร ถามครับ มันน่าจะคิดแค่แวบเดียวนะกำลังให้เหตุผล ตึกตึกตึกอธิบายกำลังอธิบายอ่านี่คิดหน่อยคิดหน่อย คิดแล้วแวบหายไปอ่าโอเค บุคลิกกันก็คือการมันมีการคิดนะครับ แล้วก็บอกว่าคิดอะไรอยู่ แต่มันจะแวบหายไปเพื่อไม่ให้รกสายตานะครับ แล้วก็ตอบมาแบบสั้นๆ ในระบบโหราศาสตร์ยูเรเนียน สัญลักษณ์ศุกร์ต่อพฤหัสเท่ากับพลูโตหมายถึงจุด midpoint อันนี้มันทับศัพท์อีกแล้วมันไม่ใช่คำว่าจุดกึ่งกลางนะ ระหว่างดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดีที่มีการกระทำหรือถูก activate แน่คำนี้ activated นี่โดยพลูโตนะครับ ก็คือจุดกึ่งกลางเนี่ยมันก็เป็นจุดกึ่งกลางเสมือนหนึ่งเป็นดาวนะครับ มันจะทำงานเด่นชัดขึ้นมาเมื่อถูก activate ด้วยพลูโตนะโดยดาวพลูโต โดยทั่วไปความหมายอธิบายได้ดังนี้ จุด midpoint ของศุกร์กับพฤหัสเป็นจุดที่รวมพลังนะของความรักความงาม ความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์นี่หมายถึงทางทางเพศลดเป็นหลักนะครับ สัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง affection นะและการขยายตัวโชคลาภอันนี้ความหมายของพฤหัสเข้าด้วยกัน จุด midpoint นี่เป็นการรวมพลังอย่างเท่าเทียมนะครับ เพราะเป็นจุดกึ่งกลางของสองดาวสองดาวมีส่วนในจุดนั้นเท่าๆกัน การแทรกแซงของดาวพลูโตเนี่ยการแทรกแซงกับกับคำว่า activate นี่ก็เป็นการพันคำนะครับ เมื่อดาวพลูโตมาเกี่ยวข้องกับจุด midpoint นี้จะเพิ่มความเข้มข้นนะก็คือกระตุ้น activate คือกระตุ้นนะให้ให้ดาวที่ทำงานก็เกิดเกิดความเข้มข้นขึ้น เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงลึกที่เกี่ยวกับคุณค่าของชีวิตความสัมพันธ์และการแสดงในเรื่องของความงามและโชคลาภก็คือความงามและโชคลาภนะความรักที่ขยายตัวถูกกระตุ้นหรือแทรกแซงด้วยพลูโตนะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือมีพลังเข้มแข็งขึ้นนะโดยสรุปแล้วศุกร์ต่อพฤหัสเท่ากับพลูโตชี้เห็นถึงพลังงานที่รวมกันจากดาวศุกร์และดาวพลูโต ถูกแปรเปลี่ยนและให้ความลึกซึ้งด้วยอิทธิพลของดาวพลูโตนะฮะคือเอาศุกร์กับพฤหัสรวมกันก่อน แล้วก็ถูกผสมหรือ activate หรือแทรกแซงแปรเปลี่ยนไปด้วยอิทธิพลของพลูโตที่มาเสียบกลางนะครับ ซึ่งอาจแสดงออกมาในรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในด้านของความสัมพันธ์เชิงชู้สาวและคุณค่าชีวิตนะนะตอบได้สั้นมากนะครับ แต่ผมพยายามบรรยายเพิ่มเข้าไปให้นะ ก็จะกินเวลาไปสักสิบนาทีเนี่ยผมว่าสิบนาทีสั้นไป ผมจะเพิ่มนะครับ เอาตัวนี้ให้จบเลย โอ ทรี mini High ไม่รู้ผมใช้ไปหมดโควต้าหรือยังผมจ่ายเงินแค่เดือนละเจ็ดร้อยอ่ะ แล้วผมก็ใช้อันนี้ไปเยอะแล้ว เพราะว่าใช้ในการช่วยเขียนโปรแกรมนะครับ แต่เลือกนะเลือกได้ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ เราจะใช้แค่คำ ซี โอ ซี โอ mini จะไม่ใช้เพราะใช้ ซี โอ แล้วเนาะอันนี้อันนี้ใช้ แล้วก็เริ่มต้นคำถามกันใหม่นะครับ เอาสั้นๆเลยนะครับ รู้จักโหราศาสตร์ยูเนียนไหม ผมกลัวว่าโควต้าที่ผมมีมันจะไม่พอไงก็เลยถามปึ๊บเลยนะครับกำลังให้เหตุผล mini high มันก็จะแรงหรือสูงกว่ามินิธรรมดา มันคิดมากหน่อยนะแล้วก็คิดเป็นภาษาอังกฤษด้วย ฉันคิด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 แล้วมันก็ลบสิ่งที่ตัวเองคิดทิ้งไป <laughs> นะฮะดูไม่ทันนะครับ ต้องเป็นรีวิวดู ถ้าเป็นไอไอเวอร์ชันโอ วันเนี่ยมันจะมันจะคงวิธีคิดของมันไว้ให้อ่านมาว่ามันคิดเองพอเป็น โอ ทรี mini high ปั๊บมันคิดแล้วก็คิดเป็นภาษาไทยมาภาษาอังกฤษมั่งแล้วก็ลบทิ้งแล้วสรุปมาให้นะครับ ตอบนะมันมันคิดไปเก้าวินาที ตอบออกมาว่าใช่ค่ะครับ มันจะเป็นมันไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ ฉันรู้จักโหราศาสตร์ยูเนียนอยู่บ้างแน่ถ่อมตัวนะฮะโหราศาสตร์ยูเนียนเป็นระบบหนึ่งที่มีแนวคิดและเทคนิคเฉพาะตัว โดยเฉพาะการใช้ midpoint หรือจุดกึ่งกลางระหว่างดาวเคราะห์อ่าอันนี้มันเอาภาษาอังกฤษมาแต่มันแปลเป็นไทยว่าจุดกึ่งกลางได้แล้วนะครับในการวิเคราะห์แผนผังดวงชะตา ซึ่งแตกต่างจากวิธีการทำนายแบบดั้งเดิมคุณต้องการรายละเอียดอ่าโอเค นี่ตอบสั้นกว่าตะกี้ไงเนี่ย ตอบสั้นกว่า โอ ทรี mini อีกเพียงแต่ก็ดูฉลาดขึ้นนิดนึง มีการใช้จุดกึ่งกลางนะแปลนะครับ แล้วก็เป็นสำนวนพูดมากขึ้นนะ ใช่ค่ะครับ ฉันรู้จักอะไรเงี้ยนะครับ เป็นสำนวนแบบการสนทนานะครับคำถามที่สองซึ่งแทบจะเหมือนกับคำถามแรกนะครับ แต่ผันคำนิดนึงก็คือโหราศาสตร์ยูเนียนคืออะไร คือถามว่ารู้จักไหมอ่ะก็ตอบมารู้จักเออเออแล้วมันคืออะไรล่ะอ่ะมันก็บอกกำลังอธิบาย explaining Union astrology มันคิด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 ภาษายูเนียนเป็นรูปแบบว่าแล้วจบอันนั้นมันคิดคิดแบบลวกๆเหมือนผมพูดพันลิ้นนะครับแล้วมันก็จะตอบมาสั้นๆโหราศาสตร์ยูเนียนคือระบบการทำนายดวงชะตาที่มีความเฉพาะตัวโดยเน้นการใช้จุดกึ่งกลางอันนี้ภาษาสวยแล้วแล้ววงเล็บ midpoint ระหว่างตำแหน่งของดาวเคราะห์ในผังดวงชะตาเป็นเครื่องมือหลักในการวิเคราะห์และทำนายเหตุการณ์ในชีวิตของบุคคลระบบนี้พัฒนาขึ้นในยุโรปในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยมีแนวคิดว่าจุดกึ่งกลางระหว่างพลังงานของดาวเคราะห์แต่ละดวงนั้นสามารถบ่งบอกถึงการผสมผสานและการเปลี่ยนแปลงของพลังงานก็คือจุดกึ่งกลางก็คือช่วงตรงกลางระหว่างดาวสองดวงเนี่ยมันมีพลังงานที่เกิดจากการผสมของสองดาวอยู่ส่งผลต่อเหตุการณ์สำคัญในชีวิตนอกจากนี้โหราศาสตร์ยูเนียนยังใช้เทคนิคและสัญลักษณ์เฉพาะที่แตกต่างจากโหราศาสตร์แบบดั้งเดิมจึงทำให้นักโหราศาสตร์ที่ศึกษาระบบนี้สามารถมองเห็นมิติและความสัมพันธ์ของพลังในดวงชะตาได้อย่างละเอียดอ่อนและลึกซึ้งขึ้นอ่าโอเคอันนี้อาจก็จะหมายถึงเทคนิคอื่นๆแล้วก็ดาวทิพย์นั่นเองนะครับแต่การตอบสั้นๆแบบนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ให้ข้อความที่ยืดยาวแบบนั้นนะครับคำถามที่สามอันนี้จะเป็นการทดสอบว่ามันคิดได้จริงหรือเปล่านะไอ้ที่ตอบมานี่มันอาจจะแบบบางคนอาจจะเปิดว่าเป็นความจำนะเป็นความจำแบบว่าไปอ่านมาแล้วก็เอามาตอบอะไรเงี้ยไปค้นเน็ตมาอะไรเงี้ยนะแต่นี่เราจะให้มันตอบแบบใช้สติปัญญาในทางโหราศาสตร์ยูเนียนศุกร์พฤหัสต่อพลูโตมีความหมายว่าอย่างไรมันกำลัง interpreting ฉันกำลังแปลกำลังแปลยูเนียนเรื่อง aspect ของยูเนียนในโหราศาสตร์ยูเนียนนะศุกร์ต่อพฤหัสแสดงถึงมันคิดเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วมันก็แปลให้เราภาษาไทยนะครับถ้าดูทันนะเห็นว่ามันคิดเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วแปลเป็นภาษาไทยให้เราในระบบโหราศาสตร์ยูเรเนียนอ่ะมันคิดไปสิบสองวินะในระบบโหราศาสตร์ยูเนียนเรามักใช้การเขียนในรูปแบบสูตรสัญลักษณ์เพื่ออธิบายความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานของดาวต่างๆสูตรศุกร์ต่อพฤหัสเท่ากับพลูโตหมายถึงดาวศุกร์สื่อถึงความรักความงามและความสัมพันธ์พฤหัสสื่อถึงการเติบโตโชคลาภและการขยายตัวในชีวิตนะเติบโตนี่คือ growth expansion นะลักเนี่ยพลูโตสื่อถึงการพลังเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งการพงพลังการฟื้นฟูนะโดยเมื่อเราเห็นการเขียนศุกร์ต่อพฤหัสเท่ากับพลูโตนั่นหมายความว่าจุดกึ่งกลางระหว่างดาวศุกร์กับพฤหัสทำงานในลักษณะที่คล้ายกับดาวพลูโต กล่าวคือพลังงานของความรักและการเจริญรุ่งเรืองที่ประสานกันนั้น ความรักก็คือศุกร์และความเจริญรุ่งเรืองก็คือพฤหัสที่ประสานกันนั้น มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนถูกเปลี่ยนแปลง แปรเปลี่ยนนะครับในระดับที่ลึกซึ้งก็คือถูกแปรเปลี่ยนไป ด้วยความหมายของพลูโต อาจแสดงออกมาในรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงที่มีความเข้มข้นในเรื่องความรักในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งและความสุขในชีวิต โดยทั่วไปแล้วสูตรนี้สามารถบอกใบ้ถึงนี่นะครับก็คือใช้คำว่าบอกใบ้ถึงหรือมีนัยยะว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งในความสัมพันธ์ หมายถึงความสัมพันธ์และความรักและความสัมพันธ์ที่เริ่มจากความงามความเจริญรุ่งเรือง อาจมีช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับการปรับเปลี่ยน หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอันนี้มันมีพลูโตเข้ามานะครับงั้นความรักที่งอกงามความเจริญรุ่งเรืองก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแปรผัน ในเชิงบวกก็คือพัฒนาไปนะ การพลิกผันในสถานการณ์ทางการเงินหรือความมั่งคั่ง พลังการเติบโตและโชคลาภอาจมีการเปลี่ยนแปลง ที่มีความลักษณะทรงพลังและเข้มข้นคล้ายกับลักษณะของพลูโตก็แน่นอนพลูโตมากระตุ้นหรือมา activate ในตรงกลางของเรื่องของการเงินที่มั่งคั่งหรือความสุขทางการเงินก็ศุกร์พฤหัสนะครับ การแปลความหมายอาจแตกต่างกันไปตามเทคนิคและประสบการณ์ของนักโหราศาสตร์แต่ละคนแต่โดยหลักแล้วศุกร์ต่อพฤหัสเท่ากับพลูโต เป็นการชี้เห็นถึงการผสมสารพลังงานระหว่างดาวศุกร์กับดาวพฤหัส และจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่มีคุณสมบัติของดาวพลูโต ในแง่ของการเปลี่ยนแปลงและการ ส่งพลังในชีวิตค่ะครับนี่นะฮะก็คือเราต้องผสมดาวศุกร์กับพฤหัสเข้าไปกันนะครับแล้วผลลัพธ์จะออกที่ พลูโตหรือว่าพลูโตเนี่ยเข้ามากระตุ้นมาแปรผันมาทำให้ไอเนี้ยเป็นอะไร บางอย่างนะครับ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแต่เราจะใช้คำว่าผลลัพธ์ก็ได้นะครับ อืมโอเคก็ยืดยาวพอสมควรแล้วนะครับอันนี้เป็นการใช้คลิปนี้เป็นการใช้ โอ ทรี mini และ โอ ทรี mini High นี่ สองโมเดลนะครับ ที่มาเล่นกับสามคำถามของเรานะครับ คือรู้จักโหราศาสตร์ยูเนียนไหม โหราศาสตร์ยูเนียนคืออะไรและในทางโหราศาสตร์ยูเนียน ศุกร์ต่อพฤหัสเท่ากับพลูโตมีความหมายว่าอย่างไรมันเป็นคำถามที่ พื้นๆแต่ช่วยวัดระดับ ทั้ง ปัญญาในระดับของความจำ ปัญญาในระดับของ การตีความ ปัญญาในระดับของการที่ต้องคิด ขึ้นมา โดยตรงผสมผสานความหมายนะครับ ของดาวต่างๆนะโดยใช้หลักการซึ่งต้องมีความเข้าใจในหลักการนะครับ